สงกรานต์ อากาศก็ร้อน ฝนฟ้าก็ตกให้เย็นลงไปหน่อยหนึ่ง เห็นว่าการบ้านการเมืองก็สงบลงไปแล้วแหละ ต่อไปข้างหน้าก็คงจะร่มรื่นร่มเย็นกัน ญาติโยมผู้ใจบุญสุนทานก็อดไม่ได้ ก็ต้อง มาช่วยกัน นั่นแหละก็เรียกว่าขวนขวายในสิ่งที่ เป็นบุญเป็นกุศล แล้วก็ทำให้มีให้เกิดขึ้น ก็จะเป็นการสร้างอานิสงส์สร้างบารมีให้ตัวเอง ถ้าคนเราไม่เคยทำไม่ ขวนขวายก็ยิ่งห่างไกล ห่างไกลคุณพระพุทธห่างไกลคุณพระธรรมห่างไกลพระสงฆ์ ห่างไกลกุศล ถ้าเราหมั่นทำอยู่ทุกวันทุกเวลาการเจริญสติก็เหมือนกัน การเจริญสติเราต้องพยายามสร้างขึ้นมาให้มีให้เกิด แล้วก็รู้จักเอาไปวิเคราะห์จิตทำความเข้าใจกับจิตของเรา เราก็จะได้เป็นบุคคลที่เข้าวัดอยู่ใกล้พระอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรควรเจริญอะไรควรละ ก็จะ พิจารณาตัวเองออก ถ้าคนเราไม่ได้เจริญสติ ก็ยากที่จะเข้าใจจิตก็ยากที่จะรู้จิต ส่วนมากก็มีตั้งแต่ความคิดแบบโลกโลกแบบโลกียะ ซึ่งจิตส่งออกไปภายนอกทั้งจิตส่งออกไปด้วยทั้งหลงด้วย ทั้งที่เรารู้อยู่นั่นแหละ มันก็หลงอยู่ เพราะว่าจิตยังเกิดยัง แยกรูปแยกนามไม่ได้ก็ยังหลงอยู่ยังเกิด ไปตามวิบากกรรม วิ่งอยู่แต่ละวันแต่ละวันไม่รู้กี่เที่ยว ไม่รู้กี่รอบ เหนื่อยก็รู้ว่าเหนื่อย หนักก็รู้ว่าหนักอยู่แต่หาจุดปลงจุดวางไม่ได้ อยากจะปลงอยากจะวางมันก็วางไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสติเข้าไปสำรวจตรวจตามันพร่ำสอนจิตมัน สังเกตมันวิเคราะห์ให้จิตยอมรับความจริง จิตอาจจะยอมรับความจริงอยู่ในระดับของสมมุติแค่นั้นเอง ถ้าเขาไม่รู้ไม่เห็นจริงๆแยกไม่ได้จริงๆอยากที่เขาจะ วางได้เหมือนกัน เพราะว่าเป็นของละเอียด เขาอยู่ด้วยกันมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กัลป์ ตามที่เคยได้อ่านในพระไตรปิฎกดู และจิตของคนเรานี่ หมุนเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้กี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กัลป์เหมือนกับพระพุทธองค์ท่านก็เวียนว่ายตายเกิด จนมาในภพสุดท้าย ได้เกิด มาสร้างบารมี10มาสร้างบารมีให้เต็ม บารมีชาติสุดท้ายก็พระเวสสันดร ให้ทาน ทานลูกทานเมียทานทุกสิ่งทุกอย่างทานข้าวทานของ เพราะว่าจิตมีตั้งแต่ให้ มีแต่เอาออกตบะบารมี ทั้งไม่พูดไม่จายอมเป็นใบ้ ก็มี สารพัดอย่างเกิดเป็นเต่าเกิดเป็นนกเกิดเป็นงูเกิดเป็นลิง มีหมด ที่สร้างอานิสงส์สร้างตบะสร้างบารมีในช่วง ชาติสุดระยะ บารมี ช่วงเที่ยวหลังๆที่จะได้เกิดมาเป็นที่จะได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า แม้ตั้งแต่การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เกิดมาในชาติสุดท้าย ท่านก็เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างออกผนวด ก็ได้บำเพ็ญ ตบะหลงทางอยู่ไป 5-6 ปี ถึงได้ตรัสรู้ ที่ว่าหลงทางนั้นเพราะว่าท่านไปบำเพ็ญเฉพาะทางด้านรูปธรรมทางด้านร่างกาย บำเพ็ญจนร่างกายนี้จนเหลือตั้งแต่ ซากและแต่โครงกระดูก เนื้อหนังเอ็นกระดูกต่างๆจนมองเห็นตามที่เราเห็น ภาพอริยบทที่ท่านได้ปฏิบัติแบบอุกฤษ เหลือตั้งแต่โครงกระดูกซี่โครงทุกกริยา ที่เราเคยมองเห็นอยู่ที่ศาลาหลัง โรงครัวนั้นก็มีอยู่ ที่เป็นภาพที่ท่าน ปฏิบัติแบบอุกฤษ จนกว่าท่านมาเข้าใจในเรื่องการเกิดการดับของจิต การเกิดการดับของขันธ์ห้ามาแยกรูปแยกนามเข้าใจในหลักของอริยสัจ เห็นการเกิดการดับของขันธ์ห้ารู้อนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้ารอบรู้ในกองสังขาร ท่านถึงมาตรัสรู้ ถึงได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า ด้วยการเจริญวิปัสสนาละกิเลส ท่านก็ดำเนินทางผิดมา6 ปี ท่านถึงได้มาเข้าใจในเรื่องของหลักอริยสัจความจริงอันประเสริฐและก็หนทางเดิน ตามทางในอริยมรรคมรรคคือทางเดินสัมมาทิฏฐิคือแยกรูปแยกนาม รู้เห็นตามความเป็นจริง พูดจาชอบดำริชอบการงานชอบตั้งสติชอบระลึกชอบ ทำความเข้าใจกับสมมุติทำความเข้าใจกับวิมุตติ พวกเราก็น่าจะเข้าใจได้ง่ายๆนะ เพราะว่าพระองค์ท่านก็ปูทางเอาไว้ให้ จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่าย เพราะการละกิเลส การขัดเกลากิเลส อยากจะรู้ธรรมแม้แต่ความอยากท่านก็ยังให้ดับ ให้ดับความอยากความโลภความโกรธคลายความหลงท่านก็ยังให้ละให้ดับ จะไปปฏิบัติไปฝึกหัดที่ไหนถ้าไม่ได้เจริญสติเข้าไปวิเคราะห์ กายวิเคราะห์จิตมันก็อยากที่จะเข้าใจ ปฏิบัติเพื่อละกิเลสเพื่อคลายความหลง บุคคลที่มีบุญมีสติมีปัญญาสร้างบารมีมาดี ก็จะพร่ำสอนตัวเองตลอดเวลา ยืนเดินนั่งนอนก็ให้เป็นแค่เพียงอิริยาบถ รู้จักขวนขวายรู้จักสร้างให้มีให้เกิด ไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวให้คนโน้นเขาชี้คนนี้เขาชี้ เราชี้แนะแก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเอง นั่นแหละบุคคลเช่นนี้แหละจะไปถึงฝั่งได้เร็วได้ไว มันก็มีไม่มากหรอกกายอยู่ที่ไหนใจอยู่ที่ไหนก็เจริญสติเข้าไปสำรวจแก้ไขอยู่ที่นั่นแหละ ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถใด ก็ต้องพยายามกัน พยายามสร้างอานิสงส์สร้างบารมี แต่จิตของเราไม่มีศรัทธาไม่ได้น้อมเข้ามามันก็ยากที่จะคลาย บางทีจิตก็ ฝักใฝ่ในบุญในกุศลอยู่ แต่ก็ยังไม่ถึงฝั่งถึงจุดหมายเพราะว่าการเกิดของจิตก็ยังมีอยู่เราต้องดับความเกิดให้สิ้นซากเสีย เราก็จะได้มองเห็นทางว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกัน ไม่ใช่ว่าจะละได้ง่ายๆจิตเขาก็ไม่ยอมรับง่ายๆถ้ากำลังสติปัญญาหาเหตุหาผลไม่เพียงพอ กำลังสติต้องหาเหตุหาผลก็ไปหมั่นพร่ำสอนจิตไม่เอาอะไรสักอย่างนั่นแหละ ฝึกหัดปฏิบัติเพื่อคลายเพื่อดูเพื่อรู้ไม่เอาอะไรสักอย่าง จะเอาจะมีจะเป็นก็เป็นเรื่องของปัญญาอย่างสมมุติให้เกิดประโยชน์เท่านั้นเอง ยืนเดินนั่งนอนก็เป็นแค่เพียงอิริยาบถ แม้แต่ความอยากเล็กๆน้อยๆไม่ใช่ว่าอยากเฉพาะในเรื่องอาหาร อยากมีอยากเป็นอยากไปอยากมา ไม่อยากมีไม่อยากเป็นไม่อยากมาท่านก็ยังให้ละออกให้หมดให้ดับออกให้หมด ให้เป็นความต้องการของสติของปัญญา ต้องเก็บรายละเอียดของจิตให้ชัดเจน ไม่ใช่ว่าจะปล่อยเลยตามเลยคนทั่วไปและความทะเยอทะยานอยากนำหน้า ทั้งอยากด้วยทั้งหวังด้วยทั้งยึดด้วยมองดูแล้วก็ ยังหลงกันอยู่ บางทีก็หลงอยู่ในบุญก็มีก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำเอามันหมดนั่นแหละ สร้างมันหมดนั่นแหละสิ่งไหนที่จะเป็นบุญเป็นกุศล บุญอานิสงส์ต่างๆนี่แหละเป็นสะพานเป็นเรือให้เราได้ข้ามฝั่ง ถ้าเราเดินถึงฝั่งแล้วเราก็ไม่ต้องไปยึดไปติดเราจะกลับมา ที่เก่าเราก็อาศัยบุญอาศัยเรือนี่แหละ ก็ต้องพยายามกัน ตั้งใจละพร ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้รับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจของเรา ตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นมาพวกท่านได้สร้างความรู้ตัวน้อมเข้าไปรู้กายของเราแล้วหรือยัง ทำจิตของเราให้สงบสร้างความรู้สึกตัวให้ต่อเนื่อง วางกายให้สบายลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆให้เกิดความเคยชินอย่าไปบังคับอย่าไปเพ่ง เพียงแค่เรื่องของการหายใจเข้าออกความรู้สึกรับรู้อยู่ปัจจุบันให้ต่อเนื่องกันพวกเรายังทำกันไม่ชำนาญ พวกเรายังทำกันไม่ต่อเนื่องเลย จะไปรู้เท่าทันการเกิดของจิตการเกิดของขันธ์ห้าได้อย่างไร แม้ตั้งแต่สติก็ยังไม่มีกำลัง จะเอาตั้งแต่ปัญญาไปนึกไปคิดเอา ทั้งที่จิตก็เป็นบุญทั้งที่จิตก็ฝักใฝ่ในบุญในกุศลอยู่ ในการสร้างตบะสร้างบารมี ยังอยู่ในกองบุญกองกุศลอยู่ บุคคลที่มีความเพียรเท่านั้นแหละที่จะ หมั่นวิเคราะห์สังเกตหาตัวเองให้เจอหาตนให้เจอตนเป็นที่พึ่งของตนตนหนึ่งคือจิตตนหนึ่งคือตัวสติ ที่เราสร้างเข้าไปสังเกตสร้างเข้าไปวิเคราะห์ ความรู้ตัวไม่มีเราก็ต้องสร้างทั้งที่ปัญญาเก่ามันเต็มร้อยเกิดร้อย เราก็ต้องคลายออกทั้งหมดนั่นแหละ เราต้องสร้างสติเข้าไปสังเกต ถ้าเราสังเกตทันตั้งแต่ต้นเหตุได้ ถ้าเขาเคลื่อนเข้าไปรวมกันเขาก็จะคลายของเขาเองเขาก็จะคลายความหลง หลงเข้าไปร่วมทั้งที่จิตบางครั้งก็ไม่มีกิเลส แต่เขาเคลื่อนเข้าไปร่วมเข้าไปยึดเขาก็เลยหลง ตรงนี้สำคัญ แต่การละกิเลสก็มีบ้าง เราต้องพยายามละให้ได้หมดทั้งหยาบทั้งละเอียด ทั้งการเกิด ถึงจะ รู้ฐานของจิตได้จริงๆจิตนี้ถ้าไม่ฝึกหัดปฏิบัติ ถ้าไม่ได้ฝึกหัดปฏิบัติเขาแล้วเขาก็เกิดด้วยวิ่งด้วยสารพัดอย่างเขาก็ปิดกลั้นตัวเองเอาไว้ มีขันธ์ห้าก็มาปิดกั้นเอาไว้กิเลสก็มาปกปิดเอาไว้กิเลสหยาบกิเลสละเอียดนิวรณ์ธรรม ต่างๆมลทินต่างๆเยอะเยอะเยอะถ้าเอาจริงๆนี่เยอะมากเลยจริงๆถ้ากำลังสติยิ่งฝึกเท่าไหร่ยิ่งเห็นเยอะยิ่งเห็นเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งทำความเข้าใจแล้วค่อยละ แล้วก็สร้างตบะบารมีจิตของเราเกิดความโลภเราก็คลายความโลภละความโลภด้วยการบริจาคด้วยการให้จิตเกิดความตนี เราก็คลายความตนีละความตนี ทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม ถ้า เราพยายามศึกษาได้อย่างนี้ทำได้อย่างนี้ไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอกเราตรวจดูตัวเองแก้ไขตัวเองตลอดเวลา จะเอาจะมีจะเป็นก็เป็นเรื่องปัญญาเข้าไปทำหน้าที่แทนจิต ทำมากทำน้อยเอามากเอาน้อยก็ความขยันหมั่นเพียร ทำมากก็ได้มากทำน้อยก็ได้น้อยแล้วก็ความรับผิดชอบเข้าไปแทนที่พรหมวิหารเข้าไปแทนที่ มันละเอียดมากทีเดียวเรื่องจิตนี่ถ้าคนไม่ฝักใฝ่ถ้า ไม่ตรงจริงๆนี่ยากที่จะเห็นยากที่จะเข้าใจส่วนมากก็รู้อยู่บ้างนิดๆหน่อยๆครึ่งๆกลางๆแล้วก็ ไปไม่ถึงกัน นั่นก็เลยยากอยู่ก็ต้องพยายามนะอย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งอย่าไปปิดกั้นตัวเอง ทุกคนก็มีระบบระเบียบทุกคนก็มีข้อวัดปฏิบัติในตัวเองเราต้องทำความเข้าใจ ศีลความสงบของกายวาจาลึกลงไปความสงบของจิตอธิจิตอธิศีลอธิวินัยก็อยู่ที่ตรงนี้ศีลสมมุติศีลสังคม ศีลวิมุตติ สมาธิความสงบสงบด้วยการข่มด้วยการรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยการวาง ด้วยการสงบมาปัญญา รู้เห็นตามความเป็นจริงจิตคลายออกจากขันธ์ห้าก็เรียกว่าปัญญาวิปัสสนา อย่าไปนึกไปคิดเอาเด็ดขาดถ้ายังคลายตรงนี้ไม่ได้ถ้ายังแยกรูปแยกนามไม่ได้บางคนบางท่านก็ว่าไปนั่งวิปัสสนา มันไม่ใช่ไปนั่งนึกนั่งคิด แม้แต่สติก็ยังไม่ได้สร้างขึ้นมา พากันหลงไปฝึกปฏิบัติก็ไม่รู้ว่าการฝึกจุดมุ่งหมายของการฝึกอยู่ที่ไหน การเจริญสติเป็นอย่างไร มีตั้งแต่ไปนึกเอาไปคิดเอาไปลูบคำคำนั่นแหละเขาเรียกว่าศีลพัตตปรมาสหรือศีล งมงายไม่รู้เห็นตามความเป็นจริงตามความเป็นจริงแล้วกายวาจาใจของเรานี่แหละคือศีล เจริญสติเข้าไปละเข้าไปดับละกิเลสได้มากมายเท่าไหร่ จิตของเราก็จะ สะอาดบริสุทธิ์ขึ้นเป็นทวีคูณ แก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเองตลอดเวลาสักวันหนึ่งเราก็คงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางกันตั้งสติระลึกรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนนะ แม้แต่เรื่องการหายใจก็อย่าไปเพ่งอย่าไปจ้องอย่าไปจดจ่อเพียงแค่มีความรู้สึกรับรู้ให้ต่อเนื่อง แล้วก็รู้ให้ต่อเนื่องนึกจะตื่นขึ้นมานั่นแหละ ถ้าเรามีความรู้ตัวได้ต่อเนื่องเมื่อไหร่เราก็จะรู้ อาการของจิตรู้การก่อตัวของจิตรู้การก่อตัวของความคิดในส่วนที่ลึกลงไปอีกไม่ใช่ว่าฝึกเฉยๆถ้าเรารู้แล้วเห็นแล้วจะสนุกกิเลสตัวไหนมันจะมาหลอกเราเราก็จะรู้ต่อไปข้างหน้าเราก็จะรู้รายละเอียดลึกลงไปอีกเยอะแยะเพียงแค่เริ่มต้นพวกเราก็ทำให้ชำนาญกันตั้งสติรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนกัน ไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปทำความเข้าใจต่อกันเอานะนี่เพียงแค่เราให้ฟัง